หาริย์แห่งการตื่นอยู่เสมอ ตอน รักษาจิตให้แจ่มใสด้วยการภาวนา และน้ำจะใสสะอาด ต้นไม้ใบหญ้าจะเขียวขึ้น เวลาที่เราอยู่ในสมาธินั้น ทั้งร่างกายและจิตใจของเรา สามารถที่จะอยู่ในสภาวะสงบและผ่อนคลายเต็มที่ แต่สภาวะแบบนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิง จากสภาวะจิตที่อยู่ในอาการครึ่งหลับครึ่งตื่น ขณะเราเคลิ้มเคลิ้ม เพราะนั่นเป็นเหมือนเรานั่งอยู่ในถ้ำมืดมากกว่า การนั่งสมาธิซึ่งทำให้เรามีสติสมบูรณ์นั้น เราไม่เพียงแต่ได้พักผ่อนและมีความสุขเท่านั้น หากยังทำให้จิตของเราว่องไวและเบิกบาน ตื่นอยู่เสมอ การภาวนาไม่ใช่การหนีโลก หากแต่เป็นการเผชิญกับความเป็นจริงของโลก ด้วยจิตที่แจ่มใสเยือกเย็นต่างหาก ผู้บำเพ็ญสมาธิเจริญสติทั้งหลาย ควรจะตื่นอยู่เสมอ เพราะถ้าหากไม่ตื่นอยู่เสมอ จิตก็จะตกอยู่ในภาวะฟุ้งซ่าน และขี้หลงขี้ลืมไป เหมือนคนขับรถ ซึ่งถ้าไม่ตื่นอยู่เสมอก็จะประสบอุบัติเหตุถึงชีวิตได้ง่ายๆ เธอควรจะตื่นเหมือนคนที่กำลังเดินอยู่บนไม้คานในที่สูง หากก้าวพลาดเพียงก้าวเดียว ก็หมายถึงความตาย เธอควรจะเป็นเหมือนอัศวินในยุคศักดินา ผู้เดินมือเปล่าฝ่าเข้าไปในดงดาบ เธอควรจะเป็นเหมือนราชสีห์ที่ก้าวไปข้างหน้า ช้าๆ ทีละก้าวทีละก้าว อย่างสุภาพแต่มั่นคงองอาจ เธอต้องอยู่กับความไม่ประมาทชนิดนี้เท่านั้น เธอจึงจะมีโอกาสเข้าถึงภาวะของการเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานอันสมบูรณ์ สำหรับผู้หัดใหม่ ควรใช้วิธีสังเกตตามรู้เท่าทันอารมณ์ ความรู้สึกต่างๆ โดยไม่ต้องให้คุณค่า ดังที่ครูได้กล่าวมาแล้ว ไม่ว่าเราจะมีความรู้สึกเมตตากรุณา หรือพยาบาทโกรธเคือง เราต้องรับความรู้สึกนั้นๆอย่างเสมอภาคกัน เพราะความรู้สึกนั้นต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของเราด้วยกัน ส้มที่ครูกินก็คือตัวครูเอง กะหล่ำปลีที่ครูกำลังปลูกก็คือตัวครู ครูปลูกด้วยจิตและใจทั้งหมดของครู ครูล้างกาน้ำชาใบนี้ด้วยความเอาใจใส่ ดุจว่าครูกำลังอาบน้ำให้ยุวพุทธะ ทุกๆสิ่งควรได้รับการปฏิบัติจากเราด้วยความระมัดระวังเท่าๆกัน ไม่มากไม่น้อยกว่ากัน ในสภาวะที่สติสมบูรณ์ ความเมตตา ความโกรธเกลียด ต้นกะหล่ำปลีและกาน้ำชา ล้วนเป็นธรรมะเหมือนกันหมด ล้วนเป็นพุทธะเหมือนกันหมด วิธีการสังเกตและตามรู้เท่าทันเฉยๆ อาจจะยาก ถ้าหากเรากำลังถูกครอบงำด้วยความโศกเศร้า ความวิตกกังวล ความเครียด ความเกลียด และความลุ่มหลง ในกรณีนี้ให้หันกลับมาใช้วิธีภาวนา โดยใช้วัตถุเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่ง และที่ดีที่สุดก็คือ ใช้อารมณ์ของจิตที่เป็นจริงในขณะนั้นแหละ เป็นวัตถุของการภาวนา การภาวนานี้จะรักษาเยียวยาจิตของเราให้แจ่มใส ความโศกเศร้า ความวิตกกังวล ความเกลียดชังหรือความหลง จะหนีหน้าหายไปเองตามธรรมชาติ เมื่อถูกเพ่งด้วยสมาธิและการภาวนาของเรา การหนีหายไปนี้ จะนำจิตไปสู่ความแจ่มใส อิสระ โดยธรรมชาติของมันเองเช่นกัน ความโศกเศร้า ซึ่งเป็นเหตุแห่งทุกขเวทนานั้น กลับถูกใช้ให้เป็นเครื่องมือ ปลดปล่อยตนให้พ้นทุกข์ทรมานได้ เราเรียกวิธีนี้ว่า หนามยอกเอาหนามบ่ง เราควรปฏิบัติต่อความโศก ความกังวล ความเกลียด ความหลง อย่างสุภาพอ่อนน้อม ด้วยความเคารพ อย่าไปต่อต้านเขา แต่จงอยู่กับเขาอย่างสันติ เจาะลงไปให้เห็นธรรมชาติของเขา โดยการภาวนาเรื่องความเป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน ผู้ปฏิบัติธรรมที่สุขุมจะรู้จักเลือกวัตถุสำหรับภาวนาที่เหมาะกับสถานการณ์ วัตถุสำหรับภาวนา เช่น ความเป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน ความเมตตา ตัวตน ความว่าง ความไม่ยึดมั่นถือมั่น ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นขั้นตอนต่างๆของการภาวนา ซึ่งมีอำนาจที่จะเยียวยารักษาจิตให้แจ่มใสได้ทั้งสิ้น แต่อย่างไรก็ตาม การภาวนาโดยอาศัยวัตถุเหล่านี้ จะได้ผลสำเร็จหรือไม่ อยู่กับว่าเรามีพลังทางสมาธิมากน้อยเพียงใด และเราจะได้พลังทางสมาธินี้มาจากการเจริญสติในชีวิตประจำวัน ด้วยการเฝ้าสังเกตและรู้เท่าทันสิ่งต่างๆทั้งหลายที่กำลังดำเนินไป วัตถุสำหรับภาวนาต้องมีรากที่แท้จริงอย่างลึกอยู่ในตัวเอง ต้องไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากการคิดคำนึง หรือการตั้งคำถามทางปรัชญา วัตถุนั้นควรเป็นเหมือนอาหารที่จะต้องหุงต้มเป็นเวลานานบนเตาในที่ร้อนแรง เราเอาอาหารใส่หม้อ ตั้งเตาแล้วจุดไฟ หม้อก็คือตัวเรา และความร้อนในการหุงต้มก็คือ พลังทางสมาธิของเรา เชื้อเพลิงนั้นได้มาจากการเจริญสติต่อเนื่องกันอย่างสม่ำเสมอ ถ้าความร้อนไม่พอ อาหารก็จะไม่มีวันสุก แต่ถ้าสุกเมื่อไร อาหารนั้นก็จะแสดงคุณภาพ ช่วยนำเราออกจากกองทุกข์ได้ พ่วง ครั้งหนึ่ง พระพุทธองค์เคยตรัสไว้ว่า ปัญหาความเป็นความตายนั่นเองคือปัญหาเรื่องสติ คนเราจะเป็นหรือตาย ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นมีสติหรือไม่ ในพระสูตรหนึ่ง เล่าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งว่า ครั้งนั้นมีนางรำผู้มีชื่อเสียงนางหนึ่ง ได้มาถึงหมู่บ้านนั้น ประชาชนต่างพากันออกมารุมล้อมที่ถนนเพื่อยนโฉมของนาง ในเวลานั้นเอง นักโทษประหารผู้หนึ่งก็เผอิญถูกบังคับให้เดินผ่านหมู่บ้านนั้น โดยให้ถือชามบรรจุน้ำมันเต็มเปี่ยม เขาจะต้องพุ่งความเอาใจใส่ทั้งหมดที่เขามีอยู่ เพื่อประคองชามนั้นให้ตรงอยู่เสมอ เพราะถ้าน้ำมันนั้นหกลงพื้นเพียงหยดเดียว ทหารที่เดินคุมมาข้างหลังจะตวัดดาบออกตัดคอเขาทันที เมื่อทรงเล่ามาถึงตอนนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายคิดว่า นักโทษผู้นี้จะสามารถหรือไม่หนอ ที่จะเพ่งความเอาใจใส่ทั้งหมดของเขาไปที่ชามที่เขาถือ จนอดยลโฉมนางรำผู้มีชื่อเสียงนั้น หรือไม่ได้มองดูฝูงชนที่กำลังเกลียวกราวกันที่ถนน ซึ่งอาจจะมีใครวิ่งมาชนเขาเมื่อไหร่ก็ได้ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งพระพุทธองค์ตรัสไว้ในอีกพระสูตรหนึ่ง ซึ่งทำให้ครูแลเห็นทันทีถึงความสำคัญสูงสุดของการเจริญสติเพื่อความรู้ตัว เพื่อปกป้องและคุ้มครองตนเอง โดยละนิสัยที่คอยกังวลว่าคนอื่นเขาจะมองเราอย่างโน้นอย่างนี้ อันเป็นนิสัยที่ทำให้เรามีความวิตกกังวลและทำให้ใจขุ่นเคือง ทรงเล่าว่า ครั้งหนึ่งมีนักกายกรรมอยู่สองคน ผู้เป็นครูนั้นเป็นพ่อม่าย ยากจน และมีเด็กหญิงเล็กๆคนหนึ่งเป็นศิษย์ ครูศิษย์ทั้งสองเร่ร่อนแสดงกายกรรมไปตามถนนเพื่อหาเลี้ยงชีพ โดยผู้เป็นครูเอาไม้ไผ่ลำยาวตั้งบนศีรษะ แล้วให้ศิษย์ค่อยๆปีนขึ้นไปยืนที่ปลายไม้ไผ่นั้น ขณะที่เด็กน้อยทรงตัวอยู่บนยอดไม้ไผ่ ครูก็เดินไปเรื่อยๆตามถนน เขาทั้งสองจะต้องพุ่งความเอาใจใส่ทั้งหมด เพื่อรักษาความทรงตัวให้อยู่ในสภาพสมดุลที่สุด เพื่อป้องกันมิให้อุบัติเหตุเกิดขึ้น วันหนึ่งครูได้สอนศิษย์ว่า ฟังนะ เพื่อจะดำรงสมาธิและทรงความสมดุล อันจะป้องกันอันตรายมิให้เกิดขึ้น ครูจะเฝ้าคอยระวังเธอ และเธอจงคอยระวังครู โดยวิธีนี้แล เราจึงจะหาเลี้ยงชีพของเราทั้งสองอย่างพอเพียง แต่เด็กน้อยนั้นฉลาดนัก ตอบครูว่า ครูคะ ถ้าเราแต่ละคนคอยเฝ้าระวังตนเอง น่าจะถูกกว่า การคอยระวังตนเองก็เป็นการระวังเราทั้งสองไปในตัว โดยวิธีนี้หนูคิดว่าเราจะป้องกันอันตรายไม่ให้เกิดขึ้น และการหาเลี้ยงชีพของเราทั้งสองจะพอเพียง พระพุทธองค์ทรงสรุปว่าเด็กน้อยนั้นพูดถูกต้องนักแล ภายในครอบครัวหนึ่ง หากมีคนใดคนหนึ่ง ในครอบครัวนั้นฝึกการเจริญสติ คนอื่นๆในครอบครัวก็จะสามารถเจริญสติได้ด้วย การกระทำที่มีสติของคนคนนั้นจะเตือนคนทุกคนในครอบครัว ให้ระลึกถึงความมีสติได้ ในห้องเรียนก็เช่นกัน หากมีนักเรียนคนหนึ่งเป็นผู้มีสติตลอดเวลา นักเรียนทั้งห้องนั้นก็จะได้รับอิทธิพลจากเขาด้วย เพราะพฤติกรรมที่มีสติของเขาคนนั้นจะเตือนคนอื่นให้ระลึกถึงความมีสติได้ด้วย เราอาจพูดได้ว่าการมีบุคคลเช่นนี้อยู่ใกล้ๆก็เหมือนกับการมีพระพุทธเจ้าอยู่ใกล้ๆนั่นเอง ในหมู่ของพวกเรา คนหนุ่มผู้ปฏิบัติงานเพื่อสังคม ซึ่งก็คือครอบครัวครอบครัวหนึ่ง เราจะต้องยึดถือหลักการอันนี้ด้วย ไม่ต้องคอยห่วงว่าคนรอบๆตัวเธอจะไม่ทำดีที่สุดของเขา ห่วงตนเองเพื่อทำตนเองให้มีคุณประโยชน์เพียงพอ ถ้าเธอทำตัวดีที่สุด นั่นก็จะเป็นวิธีที่แน่ใจได้มากที่สุด ที่จะช่วยเตือนเพื่อนๆรอบข้างเธอ ให้ทำดีที่สุดด้วย และหากเธอต้องการให้ตัวเองมีคุณประโยชน์ เธอจะต้องฝึกสติ นั้นเป็นของแน่นอน ด้วยการฝึกสติเท่านั้นที่จะทำให้เราไม่หลงตัวเอง ควบคุมตัวเองได้ และจะนำความสุขสดชื่นและความสงบมาสู่เรา ด้วยการฝึกสติเท่านั้นที่จะทำให้เราสามารถมองคนอื่นได้ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง และด้วยสายตาแห่งความรัก เมื่อสักครู่ครูเพิ่งลงไปดื่มน้ำชามา พอชุ่มคอ ครูก็ขึ้นมาเขียนจดหมายถึงเธอต่อ ครูดื่มน้ำชาในบ้านพักของคริสเตน เธอเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่ช่วยเราทำงานหลายอย่าง ที่บ้านพักนั้นมีเปียโนด้วย ตอนคริสเตนรินน้ำชาให้ครูนั้น ครูมองไปที่กองเอกสารบนโต๊ะของเธอ แล้วขอร้องว่า หยุดแปลใบสมัครนั้นสักเดี๋ยวหนึ่งเถอะ แล้วเล่นเปียโนให้ครูฟังหน่อย เธอยินดีอย่างยิ่งที่จะพักงานไว้ชั่วครู่ เพื่อมาเล่นเปียโน เธอเริ่มด้วยเพลงของโชแปงซึ่งเธอถนัดมาตั้งแต่เด็ก เพลงนี้มีหลายตอนที่อ่อนหวานและไพเราะ แต่ก็มีบางตอนที่รุนแรงกระแทกกระทั้น รวดเร็ว สุนัขที่เธอเลี้ยงไว้นอนอยู่ใต้โต๊ะที่เราดื่มน้ำชา เมื่อเพลงถึงตอนตื่นเต้น มันจะเริ่มเห่าและหอน ครูรู้ว่ามันจะต้องรู้สึกไม่สบายใจ และอยากจะให้เสียงดนตรีนั้นหยุด สุนัขของคริสเตนตัวนี้ได้รับการเลี้ยงดูด้วยความเมตตากรุณา ราวกับเป็นเด็กเล็กๆคนหนึ่ง และบางทีมันอาจจะมีความอ่อนไหวต่อดนตรีมากกว่าเด็กธรรมดาด้วยซ้ำ บางทีอาจเป็นเพราะประสาทหูของสุนัขนั้น สามารถรับรู้เสียงที่มีความถี่สูง ซึ่งมนุษย์รับรู้ไม่ได้ คริสเตนเล่นเพลงนั้นต่อไป และพยายามปลอบสุนัขไปด้วย แต่มันไม่ยอมยังคงเห่าต่อไป พอเธอจบเพลงนั้น เธอเล่นเพลงใหม่ ทีนี้เป็นเพลงของโมซาร์ทซึ่งมีเสียงนุ่มนวลระรื่นหู ระหว่างที่เล่นเพลงนี้เจ้าหมาน้อยมันนอนเฉย ดูจะพอใจและมีความสุขสงบอยู่ไม่น้อย พอเพลงจบ คริสเตนเดินมานั่งลงใกล้ครู และเล่าให้ฟังว่า พอดิฉันเล่นเพลงของโชแปงซึ่งออกจะมีเสียงดังสักหน่อยทีไร เจ้าหมาตัวนี้เป็นต้องมางับที่ขากางเกง และพยายามดึงดิฉันให้ออกห่างจากเครื่องเล่นเปียโนให้ได้ บางทีเลยต้องขังไว้ข้างนอกก่อน แต่ถ้าเมื่อไรดิฉันเล่นเพลงของบาคหรือโมซาร์ทแล้วก็ มันจะนอนฟังอย่างพอใจทีเดียว คริสเตนเคยอ่านพบว่าที่แคนาดามีคนลองเล่นเพลงของโมซาร์ทให้ต้นไม้ที่ปลูกไว้ฟังในตอนกลางคืน ปรากฏว่าต้นไม้เหล่านั้นโตเร็วกว่าธรรมดา และดอกของมันจะหันเอนมาตามทิศทางของต้นเสียง ในอีกแห่งหนึ่งมีการทดลองเล่นเพลงของโมซาร์ททุกวัน ในนาข้าวสาลีและข้าวฟ่าง ปรากฏว่าข้าวสาลีและข้าวฟ่างในนาเหล่านี้โตเร็วกว่าในไร่อื่น คำพูดของคริสเตนทำให้ครูนึกถึงว่า หากมีใครเอาต้นไม้หรือดอกไม้ปลูกไว้ในห้องประชุม ซึ่งมีการถกเถียงเกรี้ยวกราดกันด้วยคำพูดที่แสดงความไม่พอใจอยู่เสมอ ต้นไม้เหล่านั้นอาจจะหยุดการเจริญเติบโตได้หากมีการประชุมในห้องนั้นทุกๆวัน ครูนึกถึงสวนแห่งหนึ่งซึ่งได้รับการดูแลจากพระ ซึ่งดำรงสติมั่นอยู่ตลอดเวลา ปรากฏว่าต้นไม้ดอกไม้ในสวนของท่าน เขียวขจีสดชื่น เพราะได้รับการทำนุบำรุงจากความสงบและความสุขสดชื่น ที่แผ่ออกไปจากสติสัมปชัญญะของท่านนั่นเอง คนโบราณกล่าวไว้ว่า เมื่อมีมหาบุรุษถือกำเนิดขึ้นในโลก น้ำในแม่น้ำลำคลองจะใสสะอาดขึ้น และต้นไม้ใบหญ้าจะเขียวสดขึ้น ครูคิดว่าก่อนที่เราจะเริ่มปรึกษาหารือเรื่องงานเรื่องการ เราน่าจะมีการฟังเพลงหรือนั่งสงบตามลมหายใจสักครู่หนึ่ง เธอเห็น